พิธีมอบเข็มวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย ได้จัดพิธีรับเข็มอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ หรืออสม.ประจำปี 2566 เนื่องในวันอสม.แห่งชาติ ในพิธีได้รับเกียรติจากนายจีรชาติ เหลืองวัชรินทร์ สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย นายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายสุริยาเชื่องช้าง สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย แพทย์หญิงนิสาลิ้มสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย นางสาวสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายประกรณ์กาญจนะโอภาส รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้กับอสม.ที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 10 ปี จำนวน 137 คน เข็มเชิดชูเกียรติ 20 ปี จำนวน 52 คน เข็มเชิดชูเกียรติ 30 ปี จำนวน 26 คน และเข็มเชิดชูเกียรติ 40 ปี จำนวน 2 คน การมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่สมาชิกอสม.นั้น เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกอสม.ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมตลอดมา นายจิรชาติเหลืองวัชรินทร์ สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า อสม.มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชน ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ ปัจจุบัน อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.เป็นกำลังสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชน ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด จนทำให้สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตนเองในฐานะสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของสมาชิกอสม.ทุกคน เพราะที่ผ่านมาผลงานเป็นที่ประจักษ์ทำให้เป็นที่ยอมรับของสังคม จากการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุในชุมชนที่มีโรคประจำตัว ทำให้ลูกหลานของผู้ป่วยประทับใจในการทำหน้าที่ของอสม.และในฐานะสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมที่จะผลักดันให้อสม.ทุกคนมีความรู้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลสุขภาพทุกคนในชุมชน ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด